ปัง เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทีมโปลิศเทโร FC แข่งขันเวลาทุ่มหนึ่งนะครับทางบอลไทย2 AIS Play เหมือนกัน มาดูกันครับ เมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้ นะครับซึ่งเพิ่งสร้างผลงาน ยอดเยี่ยมหลังจาก กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการที่ทำท่าจะออกครั้งที่2เป็น มาริโอเวของจริง ทำได้คนเดียวในประเทศไทย จะลาออกกลับมาผลงานดี ผลงานเริ่มไม่ดีจะลาออกกลับมาผลงานดีนี่คือมาริโอเวของจริง แล้วก็ดีจริงๆนะครับที่พูดมาเนี่ย4เกมหลังสุด เริ่มตั้งแต่ เสมอบุรีรัมย์ 4-4 ในบ้านแบบน่าชนะ ไปชนะชลบุรี ชนะ BG ล่าสุดโดนนำ 2-0 ไปชนะท่าเรือ Big Four ใช้คำว่าทีมใหญ่ดีกว่าไม่ใช่ Big Four 4 นัดเก็บได้10แต้ม perfect สุดยอดมาก สุดยอดมากผลงานความมั่นใจนี่มาเต็มนัดล่าสุดนี้โดนนำ 2-0 เนี่ยพลิกนรกมาชนะได้ 3-2 ท่าเรือในบ้านด้วย ผลงานชิ้นโบแดงมาก นะครับตัวผู้เล่นของทีม เมืองทองไม่หลุดจากเนี้ยไม่หลุดจากเนี้ยอาจจะมี เดี๋ยวนะไม่หลุดจากนี้ เกมที่แล้วเขาพักปรเมศอาจวิไลก่อน ผมว่าก็มันก็เป็นแบบนี้ก็แท็กติกก็ใช้ได้นะเพราะบางครั้งปรเมศอาจวิไลลงไปบี้ไปบดตลอดทั้งเกมเนี่ยมันก็ นะศักยภาพมันการทำประตูมันอาจจะ drop ลงไปได้ เกมที่แล้วเขาพัก ปรเมศอาจวิไลใช้ เจริญศักดิ์วงกรลงก่อนแล้วใช้โจฮาน่า เอริกโจฮาน่าเป็นหน้าเป้า ก็ตัวเท่านี้แหละครับวนอยู่เท่านี้แหละ เต็มที่ก็มีเอกนิษฐ์อีกคนนึง แล้วก็ ปรเมศอาจวิไลวนอยู่เท่านี้แหละครับแบ็กโฟสุพรบุญทวีเจสเปอร์นีโฮมลูคัสโลชา นะครับ จริงๆแบ็กซ้ายเนี่ย แบ็กซ้ายเกมนี้กิตพลบุญสารเกมที่แล้วไม่ลงกิตพลบุญสารก็ดี ต้องดูวันนี้เก็บพลบุญสารจะได้ลงมาสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายและสุพรจะมาเล่นแบ็กขวาเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจนะครับพิชากับวิรเทพแน่นอนเป็นกลางครับลุกสลับรับทั้งคู่ซาดอร์มิซาเยฟเป็นฟิลตัวรุกนะครับวิลเลียมป๊อปปีกเจริญศักดิ์ปีก เอริกโจฮาน่าหน้าเป้าไม่แน่อาจจะเป็นปรเมศอาจวิไลสตาร์ทเลยเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็พักเจริญศักดิ์ไว้ก่อน ก็เป็นไปได้ เกมนี้โอ้สุดยอดแล้วระบบของเขาเนี่ยพูดไปเยอะแล้วนะก็ วิธีการเล่นฟุตบอลบิวอัพแต่เพิ่มความเขี้ยวของมิลอสโจซิกเข้าไป จะสังเกตว่า มาริโอเวครั้งนี้รู้สึกว่าจะยอมถอยมาครึ่งก้าวแล้ว พอบอลนำปุ๊บเริ่มมีดึงจังหวะแล้วถอยมาถอยมาไม่หัวชนฝาแล้ว เพราะเขาคงไม่อยากจะมีมาริโอเวครั้งที่3 นะครับต้องรักษาสถานะให้ได้ฟอร์มดีครับผลงานดี ผลงานดีเลยดีมากๆนะครับดีเลยเคี่ยวขึ้นเยอะนะครับเคี่ยวขึ้นเยอะแบน2คน ขออภัยนะฮะแบน เตอร์แบนต้าแบนอ๋อโอเค ขออภัยครับเตอร์แบนต้าแบนอ่ะ ดังนั้นวันนี้เอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ลงแทนเตอร์แน่นอน เอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ลงแทนเตอร์ผมบอกเลยนะเล่นระบบ 4-3-3 นะครับซาดอมิซาเยฟ เอกนิษฐ์แทนเตอร์ใส่เกมลุกเลย นะครับแบน2คนขออภัยครับ นะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะโอเค เอกนิษฐ์ปัญญาอาจจะได้สตาร์ท <coughs> เป็น11ตัวแรกเพราะว่าเอกนิษฐ์ลงมาเล่นตำแหน่งของเตอร์ได้เล่นตำแหน่งของเตอร์ได้นะครับก็ใส่ตัวรับตัวเดียวพอนี่ฮะดูนะตำแหน่งของเตอร์ได้ เนี่ยตำแหน่งของเตอร์ได้ แทนได้นะครับแล้วก็ใช้พิชาอุทาลงมาบิวซาดอมิซาเยฟสลับกัน ก็ถือว่ายังไม่แกว่งยังไม่แกว่งแต่มีผลไหมมีผลนะมีผลนะมีผล นะครับขอบคุณมากนะครับ อ่ะโอเคเมืองทองพบกับ โปลิศเทโร FC โปลิศเทโร FC ครับก็ ผลงานก็ดี ทรงดีทรงดี มีไม่ดีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมแล้วดีกับ squad แบบนี้ เกมที่แล้วสินทวีชัยถูกเปลี่ยนตัวออกมีการบาดเจ็บที่ศีรษะจากการที่ถูกโทมิวะเข้าชาร์จ เกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะข่าวมาว่า ปลอดภัยดีก็แค่หัวแตกแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าแผลจะสนิทขนาดไหน ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็น่าจะได้ลงมา น่าจะได้ลงมาหรืออาจจะเป็นกรพัฒน์นารีจันทร์ก็ไม่แน่เหมือนกันนะที่ศีรษะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน back four มีใครติดโทษแบนไหมครับทีมนี้โอ้ผมขออภัยในเรื่องโทษแบนผมข้อมูลไม่ค่อยเป๊ะต้องขออภัย นะครับ สัญชัยนนทศิลาไอแซคฮอนนี่เฉลิมศักดิ์อักขีเอกชัยสำเล ยศศักดิ์ชวนะเลซิอโบชนุกูลการิน ชิมแจยอกณัฐวุฒิมูลสุวรรณ นี่คือนักเตะที่ เล่นประจำเกมนี้สรวิทย์ทองไม่ได้ลง ก็จะเป็น สิทธิโชคทัศนัย ก็เป็นชุดหลักสิทธิโชคทัศนัย 4-2-3-1 ของโค้ชอ้น ผมบอกได้เลยนะครับใช่ครับสรวิทย์ยืมตัวครับ โค้ชอ้นผมบอกเลยนะฟุตบอลทันกัน ทันกับมาริโอทันกันจริงๆผมใช้คำว่าทันกัน ไม่ง่ายนะไม่ง่ายผมบอกว่าไม่ง่ายไม่ง่าย ที่มาริโอ จะ จัดการกับฟุตบอลของเทโรยิ่งเทโรมาเล่นเกมนี้มาเล่นง่ายมากนะ เทโรเล่นง่าย คือเล่นกับเมืองทองเนี่ย คุณเล่นรับดีๆแล้วโต้เมืองทองอะเสร็จ ขออนุญาตพูดแบบนี้ เมืองทองเนี่ยไปทีมไหนที่บุกเขาเนี่ยเสร็จ ทีมไหนบุกเมืองทองเสร็จ ทีมไหนรับเมืองทองเมืองทองมีโอกาสเสร็จไปดูสถิติได้ เจอบุรีรัมย์บุรีรัมย์เพชรเกือบแย่ นะครับเจอ BG นะอีกเรื่องนึงนะครับมันชัดเจนเนี่ยบุกอย่างเดียว บุกแบบ BG ไม่ได้โต้ไง BG อยู่สภาพที่ไม่พร้อม เจอชลบุรี ไปได้ประตูตอน10คนตอนรับแล้วก็หาจังหวะโต้ เจอท่าเรือ ก็เหมือนกัน เพราะว่าฟุตบอลของมาริโอเขาบิวอัพช้านิดนึง ถ้าคู่ต่อสู้ไปถอยร่นเนี่ยเขาจะเจาะลำบาก ยิ่งไม่มีพื้นที่หลังลายนะ ถ้าเทโรปิดพื้นที่หลังลายรับต่ำนะผมบอกเลยนะ การวิ่งหลังลายของปรเมศ อาจวิไลอ่ะไม่เกิดขึ้น ปรเมศ อาจวิไลเคยวิ่งหลังลายได้ดีนะในลักษณะที่เกมที่ transition จากรับเป็นรุก มีพื้นที่หลังลาย ไขมีตาเยฟแทงเลี่ยนป๊อปแทงปรเมศวิ่งหลังลาย ที่วิ่งหลังลายแล้วยิงในเกมที่เจอกับท่าเรือมันไม่ใช่เป็นการฟลุกนะมันมาจากการฝึกซ้อม ในเกมที่เจอกับ BG เขาก็วิ่งหลังลายแบบนี้แต่มันพื้นที่ไม่มี เพราะ BG ถอยต่ำการวิ่งหลังลาย จึงไม่สำลิดผล ดังนั้นถ้าวันนี้เทโรถ้า วันเสาร์เทโรกลับมารับต่ำไม่มีพื้นที่วิ่งหลังลาย ช็อตเนี้ย ที่น่ากลัวของเมืองทองอ่ะก็จะลดความน่ากลัวลง ก็ต้องเหลือจังหวะของโจฮาน่าแหละ วิลเลียมป๊อปแหละ ผมว่าเกม compact ของทางเทโรดีผมว่าเทโรเอาพูดตรงนะผมว่าเทโรไม่แพ้ ผมว่าเทโร น่าจะไปเอาแต้มหนึ่งได้ผมว่าเทโรไม่แพ้ นะผมว่าเทโร รับแน่นเล่นง่ายครับโจทย์เล่นง่าย โจทย์เล่นง่ายครับโจทย์เล่นง่ายนะครับแต่แน่นอนนะครับฟุตบอลก็จะเป็นของเมืองทอง แต่ไม่ถึงขนาดเมืองทองเจอกับ BG ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมว่าไม่ถึงขนาดนั้น ไม่แน่เทโรอาจจะเอาแต้มกลับมาได้ผมนะครับจบไปนะครับสำหรับคู่เมืองทองกับโปลิศเทโรนะครับอ่ะโอเค
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89